มาม่า ไก่
มันเรียนหนังสือเหรอ ไอเนี่ย แน่ เก่งจังเลยอ่ะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรบอกดิ ชื่ออะไร ฮะ ทำอะไรอ่ะ เขาเรียนหนังสืออยู่เนี่ย มากวนทำไมเนี่ย หืม สวัสดีก่อน กินไม่ได้ ชื่ออะไรเนี่ย กูสิเอา กูสิเอาเนี่ย กูมักยางลบบ่ เออ สิเอาให้ได้บ่ กูเอาให้ได้ กูเอาให้ได้บัดนี้เนี่ย กูหาเอาอยู่เนี่ย กูบ่ยอมแพ้ กูได้ไปแล้ว เอาคืนมาเดี๋ยวนี้ มาเร็วๆ ตึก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  ขอ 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 เนี่ย เห็นกล้องไหมเนี่ย กล้องถ่ายแล้วนะ ขอ ขอ ชื่ออะไร กูชื่อขั้นเทพ ขั้นเทพบ่ ขั้นเทพมักกินยางลบ เหม็นจังเลยอ่ะ จะเอาอ่ะ